Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แล้วโอ้โหมาซะฮิปฮอปเลยนะครับ <laughs> โอเคช่างเถอะนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมกลับมาแล้ว <laughs> มันเป็นเวลาที่ยาวนานมากๆนะคือเกือบ1ปีเลยที่ผมหายไปเนี่ย <laughs> นานมากมันมีเรื่องอะไรเยอะแยะมากมายเลยครับที่ผ่านมาเนาะสำหรับผมนะครับก็ จะพูดยังไงดีแต่ก็ช่างมันเถอะครับผมก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับที่หายไปโดยที่ไม่ได้แจ้งอะไรไปนะคือเอาจริงๆผมยังทำ YouTube อยู่ไม่ได้เลิกทำอะไรแต่อย่างใดนะก็อย่างที่บอกครับมันมีอะไรเยอะแยะมากมายแล้วช่วงนี้เนี่ยผมก็ปิดเทอมแล้วนั่นเองแต่นี้ก็ไม่ใช่สาเหตุหลักๆนะสาเหตุหลักๆเนี่ยมันอยู่ที่เรื่องของคอมพิวเตอร์ของผมที่มันอาการไม่ค่อยดีมากเท่าที่ควรนะครับมันก็เลยทำ YouTube เนี่ยลำบากผมก็เลยตัดสินใจรอนะครับเพื่อที่จะได้คอมพิวเตอร์ตัวใหม่ซึ่งเอาจริงๆตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะ <laughs> ผมก็เลยคิดว่ามันนานเกินไปแล้วก็เลยกลับมาทำอีกครั้งนั่นเองแต่ก็อย่างที่บอกครับมันมีอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ได้มาทำ YouTube ต่อนะครับก็เป็นว่าไหนๆก็กลับมาแล้วนะครับขอมาแนะนำ mod ที่น่าเล่นสำหรับเกม Terraria ให้ก็แล้วกันนะครับโอเคมาก็ก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้นะครับอยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ย ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง500ไลค์ก็ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าแค่คนดูผมก็ไม่แน่ใจว่าจะถึงหรือเปล่านะครับ <laughs> ก็เป็นว่าถ้าถึงได้เนี่ยผมจะมาทำคลิปแนะนำ mod เพิ่มให้อีกแล้วกันเนาะโอเคครับก็ถ้าใครพร้อมแล้วเนี่ยก็มาเริ่มกันที่ mod ตัวแรกกันเลยดีกว่า สำหรับ mod ตัวแรกของคลิปนี้ผมจะขอหยิบ mod ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดมาแนะนำก่อนเลยละกันสำหรับ mod Calamity นั่นเองครับได้ยินชื่อนี้นี่ก็คงจะรู้กันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่ามันเป็น mod ที่มีดีอย่างไรบ้างเนาะก็สำหรับ mod นี้นะครับเป็น mod ที่จะมีการเพิ่มเนื้อหามากที่สุดเลยก็ว่าได้นะไม่ว่าจะเป็นไอเทมใหม่ๆที่มีการเพิ่มเข้ามาถึงฟังดีๆนะครับ 1,880 กว่าไอเทมด้วยกัน โอ้โห เยอะนะ บอสอีก 20 กว่าตัวนะครับศัตรูอีก 275 ตัว แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ อย่างเช่น biome ระดับความยากของเกม คลาสใหม่ๆ เพลงใหม่ๆ เป็นต้นเลย ซึ่งก็มีที่ยังไม่ได้พูดอีกนะ แต่สิ่งที่ทำให้ mod นี้ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็คงจะเป็นการอัปเดตเนื้อหาใหม่ๆ ที่ณปัจจุบันนี้นะครับ ทางผู้พัฒนายังคงปล่อยอัปเดตออกมาให้ได้เล่นกันอยู่นั่นเอง โคตรสุดยอดเลยครับ ถ้าถามผมเล่น mod ตัวนี้หรือยัง ยังไม่เคยเล่นนะครับ ซึ่งในส่วนของ mod นี้ที่ผมกำลังจะพูดถึงว่าทำไมผมยังไม่เคยเล่น mod Calamity เลย ก็เพราะว่าเจ้า mod ตัวนี้นะครับ จะมีการใช้ทรัพยากรของเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมากนั่นเองครับ ถ้าเปรียบเทียบกับการเล่นแบบปกติกับ mod ตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างกันในระดับหนึ่งเลยเนาะ ในส่วนนี้ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาก่อนโหลดมาเล่นกันด้วยละกัน โอเคและสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยกับ mod ตัวนี้ที่มีอะไรเยอะแยะมากมายภายใน mod เนี่ยก็ต้องมาพร้อมกับ Wiki นั่นเองสำหรับ mod ตัวนี้ก็มี Wiki เป็นของตัวเองนะครับ ใครที่ต้องการทราบอะไรหาอะไรยังไง ตรงนี้ทำอย่างไรไอ้นั่นมีไว้ทำไม ก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปเนาะเข้าไปใน Wiki เพื่อหาข้อมูลที่ต้องการกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะแล้วก็ในส่วนวิธีการโหลดเนี่ยสามารถหาดูได้ในตาม YouTube ทั่วๆไปเลย แต่มีอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกไปก็คือเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยมีให้โหลดเล่นกันใน Tmod Loader ไม่ต้องไปโหลดอะไรให้ยุ่งยากเหมือนเมื่อก่อนแล้วนั่นเอง mod ที่ 2 นี้จะมีความคล้ายคลึงกับ mod Calamity ครับ แต่อารมณ์การเล่นจะคนละอย่างกันเนาะ แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คงจะเป็นความสนุกที่ผมบอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆครับสำหรับเนื้อหาของ mod ตัวนี้เนี่ยก็จะมีเยอะไม่แพ้กันเลย ไม่ว่าจะเป็นไอเทมที่มีมาให้แบบกลัวผู้เล่นจะมีทางเลือกในการใช้งานได้น้อยเกินไปครับ mod นี้เลยจัดให้แบบจุใจไปเลยกว่า 2,300 กว่าไอเทมด้วยกัน โอ้โหแต่ยังมีอีกนะ ไม่ว่าจะเป็นชุดเกราะใหม่ศัตรูใหม่ บอสใหม่ NPC ตัวใหม่ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยครับ ซึ่งเอาง่ายๆเลยนะ อะไรที่มีในตัวเกมหลักเนี่ย mod นี้และก่อนหน้านี้มีเพิ่มมาหมดเลยนั่นเองเนาะแต่สิ่งที่ผู้พัฒนาเหมือนจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษเลยก็คือเรื่องความสมดุลครับผม ซึ่งในส่วนนี้ผมคงบอกอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่ เพราะเอาจริงๆ mod นี้ผมได้ลองเล่นแล้วนะแต่ตอนนั้นที่ผมได้เล่นเป็นครั้งสุดท้ายกับณตอนนี้ก็เป็นปีแล้วครับที่ไม่ได้เล่น ซึ่งใน mod นี้มีสิ่งที่ผมชื่นชอบอยู่อย่าง มันเป็นไอเทมยาเพิ่มเลือดที่มีชื่อว่าเจลลี่ครับผม ไอเทมยาชนิดนี้จะมีการเพิ่มเลือดในรูปแบบค่อยๆเพิ่มเลือดให้ผู้เล่นไปเรื่อยๆในเวลาที่มีจำกัดจะต่างจากยาอื่นตรงที่จะเพิ่มตามจำนวนที่ตั้งไว้แล้วนั่นเองทุกวันที่คิดถึงเรื่องนี้นะครับบอกตามตรงครับว่าติดใจไอ้ยาอันนี้อยู่เลย <laughs> และสิ่งที่ยังเจ๋งไม่แพ้กับ mod ก่อนหน้านี้ก็คือทางผู้พัฒนายังคงให้การอัปเดต mod นี้อยู่นั่นเองแล้วก็มี Wiki เป็นของตัวเองอีกด้วยครับผมยังไงก็ลองไปโหลดมาเล่นกันได้เลยมีใน tModLoader เช่นกันครับ แค่เพลงที่ผมเปิดให้ฟังก็คงจะเดากันได้ไม่ยากอยู่แล้วใช่ไหมครับแน่นอนว่าจะต้องมาจากอนิเมะซีรีส์ในตำนานอย่าง Dragon Ball สำหรับ mod ตัวนี้ก็คงจะเป็นความต้องการในวัยเด็กที่อยากจะมีพลังสุดเท่สุดเจ๋งแบบในอนิเมะกันอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการปล่อยพลังการบินการแปลงร่างไอเทมต่างๆอีกมากมายเลยครับและสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของ mod ตัวนี้ก็คงจะเป็นการอัญเชิญเทพเจ้ามังกรนั่นเองซึ่งการที่จะอัญเชิญได้นั้นผู้เล่นจะต้องทำการหาลูกแก้วมังกรให้ครบทั้ง7ลูกก่อนนะครับจึงจะสามารถอัญเชิญเทพเจ้ามังกรออกมาได้ครับผมและผู้เล่นสามารถขอพรได้ถึง6อย่างด้วยกันแต่ใครที่หวังว่าจะได้เห็นมังกรแบบเท่ๆแล้วก็ผมคงต้องบอกตรงนี้ไว้ก่อนว่าไม่มีนะครับซึ่ง mod ตัวนี้ที่ผมไปหาข้อมูลมาเหมือนทางผู้พัฒนาจะไม่ได้ทำต่อแล้วนั่นเอง ในส่วนนี้ผมขอเพิ่มเติมและแก้ไขสักนิดนึงแล้วกันสำหรับ mod Dragon Ball ก็สำหรับที่ผมได้บอกไปว่าเหมือนทางผู้พัฒนาจะไม่ได้อัปเดตต่อแล้วเนี่ยคือในส่วนนั้นนะผมได้ทำการเขียนสคริปต์ไว้ค่อนข้างนานแล้วนะตั้งแต่ช่วงปีใหม่แล้วครับแต่เพิ่งได้มาทำจริงๆก็คือช่วงเดือน5 <laughs> นานมากนะ ผมต้องเล่าอย่างนี้ก่อนแล้วกันว่าทำไมมันนานขนาดนี้กว่าจะมาทำได้ในช่วงปีใหม่เนี่ยผมได้ทำการเริ่มเขียนสคริปต์เกี่ยวกับคลิปนี้ขึ้นมาแต่ว่าในช่วงนั้นนะผมยังเรียนอยู่แล้วมันใกล้สอบแล้วนะครับผมก็เลยสับสนอยู่ว่าจะไปยังไงดีระหว่างการเรียนเนี่ยให้มันเสร็จไปก่อนกับมาทำ YouTube เนี่ยซึ่งสุดท้ายแล้วผมก็ให้มันจบๆไปก่อนนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเรียนเนี่ยจนมาถึงตอนนี้ผมก็เพิ่งได้มาทำแบบจริงๆจังๆสักทีกับเจ้าคลิปนี้นั่นเองก็โดยสรุปแล้วเนี่ยคลิปนี้ผมเริ่มทำตั้งแต่ช่วงปีใหม่แล้วซึ่งตอนนั้นแค่เขียนสคริปต์ไว้นะครับหลังจากเขียนเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เรียนให้มันเสร็จๆไปเลยแล้วหลายคนก็จะสงสัยว่าทำไมผมต้องพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่านี่ผมจะมาให้ดูอย่างหนึ่งสำหรับเจ้า mod Dragon Ball เนี่ยถ้าเข้ามาใน Wiki ณตอนนี้นะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่า Wiki มีการเปลี่ยนแปลงไปนะโดยเฉพาะตรงส่วนของ Transformation ครับในส่วนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมสังเกตเห็นเลยก็คือเจ้า Super Saiyan Rose นะครับสำหรับเจ้าร่างนี้เนี่ยในช่วงที่ผมหาข้อมูลในช่วงปีใหม่เนี่ยเจ้าร่างนี้ยังไม่มีนะซึ่งพอกดเข้าไปดูแล้วนะครับแล้วเข้ามาในส่วนของ History นะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่า เพิ่งเอาใส่มาในเดือนมีนาปี 2022 ซึ่งนี่แหละครับที่ผมจะบอกก็คือว่า mod นี้ยังได้รับการพัฒนาอยู่ณปัจจุบันนะครับ ทางผู้พัฒนายังไม่ได้เลิกทำเนาะแล้วก็พอมาในส่วนของตัวเวอร์ชันนะท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีเวอร์ชันใหม่เข้ามานั่นก็คือเวอร์ชัน 1.0.9.9 ซึ่งต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าในส่วนของเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยยังไม่ใช่เวอร์ชันที่สมบูรณ์นะแต่ผมคิดว่าก็ใกล้แล้วนะครับสำหรับในส่วนนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับ แค่จะมาเพิ่มเติมและแก้ไขเกี่ยวกับเจ้า mod ตัวนี้ให้ฟังแล้วกันนะครับ ว่าทางผู้พัฒนาเขายังคงทำ mod ตัวนี้อยู่ และแน่นอนครับ mod นี้ก็มีให้โหลดเล่นกันใน tMod Loader เช่นกันครับผม สำหรับ mod ตัวนี้เป็น mod น้องใหม่เลยก็ว่าได้ครับ ซึ่ง mod นั้นก็คือ Valhalla Mod นั่นเอง แค่ชื่อเนี่ยหลายๆคนก็พอจะเดาได้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับว่าเป็น mod เกี่ยวกับอะไรเนาะ แน่นอนว่าจะต้องเกี่ยวกับตำนานและเทพเจ้าต่างๆในยุคของชาวไวกิ้งนั่นเองครับ โดย mod นี้ก็ไม่ต่างอะไรกับ mod ก่อนหน้านะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มไอเทมศัตรูบอส NPC ก็มีเพิ่มมาให้ครับผม แต่จะยังไม่เยอะเท่าของรุ่นพี่เนาะเพราะ mod ตัวนี้ยังอยู่ในช่วงของ Beta Test ซึ่งแน่นอนว่า mod นี้ยังได้รับการพัฒนาอยู่นั่นเอง ก็สบายใจได้ในระดับหนึ่งเลย แต่ผมก็กังวลอยู่เหมือนกันนะครับว่าพวกเขาจะเลิกทำไปกันก่อนหรือเปล่า เพราะทีมงานทั้งหมดมีแค่ 2 คน โดยทางผู้พัฒนาก็ให้ความหวังไว้อยู่นะครับว่าตัว mod เวอร์ชัน 1.0 หรือเวอร์ชันสมบูรณ์เนี่ย พวกเขาหวังว่าจะเสร็จในปี 2022 หรือก็คือปีนี้นั่นเองผมคนนึงก็หวังให้ mod นี้ได้ออกมาจริงๆนะครับ ยังไงใครที่สนใจ mod ตัวนี้เนี่ยก็อยากให้ทุกคนไปให้กำลังใจกับทางผู้พัฒนาเขาเนาะ ผมก็จะทิ้งลิงก์ forum ไว้ให้แล้วกัน ไปลองอ่านข้อมูลกันได้เลยครับ mod ที่ 5 นี้บอกได้เลยนะครับว่าน่าสนใจมากๆ มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่ไม่น้อยเลยครับ แค่หน้า forum เอาจริงๆผมก็ชอบแล้วนะ มันมีความน่าสนใจยังไงเดี๋ยวผมขอไปทีละอย่างแล้วกันเนาะ อย่างแรกคือเรื่องของบอสที่ผมเห็นแล้วคิดในใจเลยนะว่าสุดยอดจริงๆครับ ซึ่งผู้ชมบางคนอาจจะเฉยๆก็ได้นะ ในส่วนนี้ผมก็เข้าใจนะครับ และผมก็อยากให้ทุกคนเข้าใจเหมือนกันว่าความชอบของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะซึ่งบอสใน mod นี้คือมีรายละเอียดที่ทำออกมาได้สวยเลยนะครับ และการต่อสู้กับบอสแต่ละตัวเนี่ยก็มีความหลากหลายเช่นกัน โดยเท่าที่ผมเห็นก็จะมีบอสทั้งหมด 6 ตัวด้วยกันนะ และในอนาคตก็จะมีเพิ่มมาอย่างแน่นอนครับ ในส่วนที่ 2 ก็คือเรื่องของอาวุธครับ ซึ่งมีความสวยงามและมีรายละเอียดอาวุธในแต่ละอันคือดูดีเลยนะ โดยอาวุธใน mod นี้จะเน้นความอลังการความใหญ่พอสมควรเลย และเท่าที่ผมเห็นจากใน forum ก็จะมีอาวุธทั้งหมด 16 อันด้วยกัน ในส่วนนี้ผมต้องแก้ไขหน่อยนะครับ เพราะว่าอาวุธจริงๆของ mod นี้เนี่ยมันมีเยอะกว่านั้นนะ ถ้าลองเข้ามาในส่วนของ Wiki ของ mod นี้เนี่ยก็จะเห็นได้เลยนะครับว่ามันมีเยอะจริงๆครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ในส่วนที่ 3 ก็จะเป็นในเรื่องของพื้นที่ใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาไม่ว่าจะเป็นซากโบราณ วัตถุต่างดาวต่างๆ ดันเจียนใหม่ แล้วก็อีกมากมายครับ ส่วนที่ 4 คือเรื่องของความสามารถของตัวละคร ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ แต่เท่าที่ผมดูคือความสามารถที่มีทั้งหมดจะมี 24 อย่าง และมี 3 ลำดับด้วยกัน โดยการใช้เหมือนจะเป็นการผสมเพื่อให้ได้ความสามารถเจ๋งๆมาใช้นั่นเองครับอันนี้บอกตรงๆเลยนะ ผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ เพราะยังไม่เคยเล่นเหมือนกันเนาะ ผมก็ขออภัยด้วยละกัน แต่ใครที่สนใจก็แน่นอนครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เช่นกัน ในส่วนอื่นๆของ mod นี้ก็ยังมีนะ เช่นเรื่องบทสนทนาต่างๆ ใน mod ตัวนี้ก็จัดมาให้ครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเนาะสำหรับใครที่กำลังมองหา mod น่าเล่นอื่นๆ ที่ไม่ใช่ mod ที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้ ก็แนะนำเลยครับ mod นี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 5 mod ที่ผมแนะนำในวันนี้นะครับ โดย mod ทั้งหมดที่ผมได้พูดไปเนี่ยจะเป็นการเพิ่มเนื้อหาให้กับเกมทั้งหมดเลยนะ บาง mod ก็ยังไม่สมบูรณ์บ้าง บาง mod ก็กำลังพัฒนา ก็สำหรับใครที่สนใจพวก mod เหล่านี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ไปดูกันได้ ก็อย่างที่บอกครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 500 ไลค์กันด้วยแล้วกัน ก็ไม่รู้ว่าคนดูจะดูถึงหรือเปล่าเหมือนกัน โอ้ย ก็เป็นว่าถ้าถึงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำเป็นตอนที่ 2 ให้แล้วกันก็ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรต่างๆเนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบให้เนาะ ช่วงนี้ผมก็กลับมาทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคำถามเก่าๆที่ทุกคนถามกันเข้ามาเดี๋ยวผมก็อาจจะไม่ได้ไปตอบนะ แบบพวกคลิปเก่าๆนะครับที่เป็นคลิปสอนคลิปหาอะไรพวกนี้เนี่ยคือมันเก่ามากแล้วนะ เป็นปีเลยก็ว่าได้ แล้วบางอย่างภายในเกมเนี่ยมันก็มีการอัปเดตมาใช่ไหมมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะครับ บางอย่างที่ผมเคยสอนไปมันก็จะอาจจะทำไม่ได้แล้ว อันนี้ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยละกัน ก็เอาเป็นว่าการกลับมาครั้งนี้นะครับ ใครอยากเห็นอะไรเพิ่มเติมเนี่ยหรือว่าเกมใหม่ๆก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยละกัน ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับผม